สวัสดีครับ วันนี้เดินทางออกไปข้างนอกนะครับ ก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ และต้องหยิบมามากๆเพราะว่าจำเป็นมากๆเพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันใหม่ด้วยนะครับ เป็นคอลเลกชันที่ หลายคนคงได้เห็นแล้วนะครับสำหรับมาดามฟินนะครับ คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่เป็นของผมเอง <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูครับ นี่คือ Light Moon และ Ocean ครับผมที่ผมหยิบมา 3 คอลเลกชันนี้ 3 สีนี้นะครับ เพราะว่า ผมเนี่ย รู้มาว่ามาดามฟินเขาผสมกันได้ วันนี้ผมจะทำอะไรสนุกๆ ก็คือเดี๋ยวเอาทั้ง 3 กลิ่นเนี่ยผสมกันเลยนะครับ ส่วน Light เนี่ยก็เป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่าให้ความสดชื่นสนุกสนานนะครับ แต่ในแบบของผู้ชายนะครับ Moon ก็เป็นอะไรที่มันเป็นตัวผมอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ น่าค้นหาอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วน Ocean นะครับ ก็จะให้ mood ของความรู้สึก สดชื่น ลุ่มลึก ผสมกันแล้วผมว่าวันนี้น่าจะดี จริงๆแล้วผมออกไปทำอะไรครับวันนี้ออกไปขับรถเล่นครับ ช่วงโควิดไปไหนไม่ได้ก็ขับรถเล่นแล้วก็แต่งตัวชิวๆเราต้องหาอะไรสนุกๆทำครับผม3กลิ่นนี้ ผสมกัน เดี๋ยวลองดูครับโหขวดสวยมากๆอะนะครับ นี่เห็นไหม Ocean Light นะครับ เราจะเริ่มที่ Light ก่อนนะครับ วันนี้เอาให้คุ้ม เอาให้แบบกลิ่นหอมไปทั้งรถ <sighs> ดีอะ ชอบ อ่ะ ตามด้วย Ocean ไปเลย เฮ้ย ดีอะมันแบบผสมเป็นเรื่องราวเดียวกันมากขึ้น มันดูแบบ ครบทุกมิติมากขึ้น ไปอีกอันหนึ่ง Moon <laughs> วันนี้ต้องได้ ผมบอกเลยขับรถไปวันนี้ต้องได้ ต้องได้ ต้องได้ เจอกันครับ